สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้ฝนตกตกตั้งแต่เช้าจนตอนนี้บ่ายๆก็ยังตกอยู่ครับ ไม่ได้พาบีบีมาด้วยเพราะว่าฝนตกให้เขาอยู่ในบ้าน เราก็มาทำสวนแต่ว่าเข้าไปในโรงเรือนไม่ได้ ก็เลยอยู่ในที่ที่ร่มนะที่ไม่โดนฝนหน่อย ก็อยู่ใต้ชายคาของกระท่อมนั่นเองนะฮะ วันนี้เรามาปลูกต้นบอนสีกันครับ หลังจากที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ก็ผมโพสต์ขายต้นบอนสีที่มีชื่อว่ามีสุขไปห้าต้นต้นละสามร้อยห้าสิบบาท ก็ดีเหมือนกันนะฮะ บอนสีมีสุขก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อเพราะมากๆนะครับ แล้วก็กัดสีชมพูออกแดงๆหน่อย แล้วก็สวยงามมากๆเลย ทุกท่านที่ได้ได้ไปน่าจะมีความสุขเหมือนกับชื่อบอนสีอย่างแน่นอน แล้วก็อีกหลายๆต้นนะฮะที่โพสต์ขายทุกวันอาทิตย์ อาจจะมีจำนวนน้อยไม่มาก อาจจะไม่อาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับ เพราะว่าสวนผมเล็กๆนะฮะ สวนเล็กๆเองมี ห้าหก ตู้ไม่เยอะนะ อาศัยปลูกเลี้ยงเป็นงานอดิเรก วันนี้เราก็จะมาปลูกบอนสีกันต่อครับ หลังจากที่เราขายไปก็จะต้องปลูกเพิ่ม <laughs> นะ เพื่อให้มีบอนสีหมุนเวียนในสวนในฟาร์มของเรา วันนี้มีหลายต้นมากเลยที่เราจะปลูกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยอดมงกุฎ ปีกกินนารีครับ ไทยนิยม แล้วก็ มีสองฝั่งโขงด้วยนะฮะ สองฝั่งโขง แล้วก็อีกหลายๆต้นที่เริ่มโตนะฮะ แล้วเราก็จะนำมาปลูกนะ อย่างต้นนี้ อ่ะ ต้นนี้นะฮะ นี่ใส่กะละมังแบบนี้เลย ใส่กะละมังแล้วก็เอาขุยมะพร้าวใส่ลงไปแล้วก็เอาพลาสติกครอบนะครับ เขาก็เกิด เขาเกิดง่ายอยู่นะ บางท่านอาจจะใช้อิฐมอนทุบก็ได้ อาจจะใช้หินภูเขาไฟแล้วแต่เลยนะฮะ แม้แต่ใช้วุ้นที่เป็นอาหารวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เกิดนะครับ ส่วนที่หลายๆท่านถามว่าเวลาต้นบอนสีเราเกิดแล้วเนี่ย เรานำวางไว้ในร่มหรือว่าเอาไว้ในใต้สแลนที่สวนผมเนี่ยจะวางไว้ในร่มครับ ใต้ร่มนี่เลย นะฮะ วางไว้ในร่มครับ แต่บางท่านวางไว้ใต้สแลนวางไว้ในตู้อบก็เกิดก็งอกเหมือนกัน แสดงว่าสามารถวางได้ทั้งในตู้อบ แล้วก็วางไว้ในร่ม ไม่มีผิดมีถูก ฝนตกโหดมากครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงเช้า แล้วก็บ่ายก็ยังตกอยู่ อันนี้ก็ยังซาซาลงก็ยังแบบเป็นสเปรย์ หลังจากที่ตกหนักๆเนี่ยมันก็จะหยุดแล้วก็กลายเป็นสเปรย์ครับ บอนสียังไปได้เรื่อยๆนะครับ ยิ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่หลักร้อย ร้อย สองร้อย สามร้อย บอนทั่วไปยิ่งขายดี แต่บอนตัวเทพตัวท็อปเนี่ยก็ยังหลักพันหลักหมื่นอยู่ นะ ยังเป็นหลักหมื่นอยู่ ถ้าเป็นบอนแพงๆเนี่ย ก็เขายังขายกันได้อยู่แล้วมีคนซื้อนะฮะ หลักหมื่นเนี่ยยังยังมีคนซื้ออยู่เรื่อยๆ แสดงว่าคนมีเงินเขาก็เล่นบอนแพงๆไป อ่ะเขาก็เก็งเอาไว้เก็งตัวที่ท็อปๆแพงๆนะครับ เราตักใบก้ามปูหมักใส่ในกระถางลูกฟูกสี่นิ้วแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ทำเป็นรูตรงกลาง แล้วก็นำต้นบอนสี วางลงไปใส่กระถางสี่นิ้วเราเลยนะฮะ แบบนี้เลย อันนี้ก็สองใบละ เดี๋ยวเราสัก สามสี่ ใบก็ก็ขายได้นะครับ ส่วนบอนสีผมก็จะเป็นบอนเดิมๆนะฮะ ถ้าท่านที่ติดตามก็จะเห็นว่าเออ มันมันก็มีประมาณนี้แหละนะ <laughs> เพราะว่าบอนที่ซื้อใหม่เนี่ยต้องรอหกเดือนถึงจะผ่าได้อ่าก็จะเป็นบอน ทั่วไปที่น่าจะหาซื้อได้นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกระถางแรก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับวันนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยละลายช้า เดี๋ยวค่อยเหยาะใส่หน้าสัก สองสาม เม็ด ก็นำต้นบอนสีเล็กๆแบบนี้ใส่ลงไปในกระถาง อย่าลืมเปิดเพลงฟังด้วยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าทำสวนเนี่ยผมก็จะเปิดเพลงชิลๆ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย เราจะได้ อารมณ์สุนทรีนะฮะ ต้นไม้ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เขาก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเจ้าของ ที่มอบให้นะฮะ เขาก็จะเจริญเติบโตดี ถ้าเรายิ่งมีความสุขระหว่างทำสวน แล้วก็เปิดเพลงฟังด้วยเนี่ย เขายิ่งโตไว <laughs> ท่านลอง ท่านลองไปทดลองได้นะครับ ถ้าเรามีความสุขเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟัง กับอีกคนนึงเนี่ยกลด่าต้นไม้ทุกวันเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างเลย เอาต้นนี้มั่งเนาะ ขุมทองครับ ขุมทอง ขุมทองนี่เคยขึ้นไปสูงสุดถึงต้นละ ห้าพัน บาทนะฮะ ขุมทองอ่ะ ตอนนี้ก็ลดลงมาละ เป็นบอนที่อึดทนแล้วก็ไม่ทิ้งใบในช่วง หน้าหนาวนะฮะ ขุมทอง แล้วก็กัดสีชมพูสวยมาก การกัดสีของขุมทองก็ขึ้นอยู่กับ แสงแดดครับ หลังจากที่เรานำต้นบอนสีที่เกิดจากการผ่าหัวต้นเล็กๆนะฮะ ที่มี หนึ่งถึงสอง ใบเนี่ยใส่ในกระถางลูกฟูก สี่ นิ้ว ซึ่งเครื่องปลูกเราจะใช้เฉพาะใบก้ามปูหมักเพียงอย่างเดียว จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเข้าตู้อบ เข้าตู้เลี้ยงบอนสีนะครับ เพื่อให้บอนสีเราเนี่ยโตไวขึ้น รอจนกว่าบอนสีเราโตสักประมาณ สามถึงสี่ ใบ หรือว่าโตที่แข็งแรงสวยๆ เราก็จะนำไปโพสต์ขาย หรือนำไปจำหน่ายจ่ายแจกต่อไป ถ้าต้นไหนที่มันไม่สวย มันอ่อนแอ มันเริ่มอะไรเนี่ย เราก็จะเก็บไว้แล้วเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องได้ต้นบอนสีที่สวยๆไปต่อยอดนะฮะ ฝนมาพอดีเลยนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกดีจริงๆเลย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ